สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Peachi You Channel นะคะ กับรายการ Voice Book by Peachi มาเปิดประตูสู่โลกหนังสือกับความสนุกที่ไม่สิ้นสุดของตัวอักษรกันค่ะ มาฟังนิทานจินตนาการกันต่อนะคะใน หนึ่งร้อยนิทานจินตนาการไม่รู้จบเรื่องที่หกสิบ เด็กเจ้าปัญญา ณ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดมาก ชื่อว่าเก่ง เด็กชายเก่งอาศัยอยู่กับพ่อแม่ที่ยากจน โดยทุกๆวัน เด็กชายเก่งจะออกไปรับจ้างเพื่อหารายได้มาจุนเจือครอบครัวของเขาเอง วันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายเก่งกำลังรับจ้างเข็นผักอยู่ในตลาดนั้น ก็ได้เจอกับชายผู้หนึ่งที่เข้ามาถามทาง หากต้องการจะไปบ้านของผู้ใหญ่บ้านต้องไปทางไหนหรือเจ้าหนู ชายคนนั้นถามขึ้น เด็กชายเก่งซึ่งกำลังสาละวนกับการเข็นผักอยู่นั้น เงยหน้าขึ้นมองชายผู้ถามทางด้วยความพินิจพิเคราะห์ และก็เห็นว่าชายผู้นี้มีท่าทางภูมิฐาน แต่งตัวสะอาดสะอ้าน คงจะเป็นเศรษฐีมีเงินอยู่อย่างแน่นอน เด็กชายเก่งจึงตอบไปด้วยความสุภาพว่า เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้วขอรับ ขอบใจมาก และนี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่น่ะ ชายคนนั้นถามต่อ ข้ากำลังหาเงินใช้หนี้อยู่ขอรับ เด็กชายเก่งตอบกลับมา เจ้าเป็นเด็กเท่านี้ ก็เป็นหนี้เสียแล้วหรือ ชายคนนั้นถามขึ้นมาด้วยความแปลกใจ ข้าเป็นหนี้ตั้งแต่เกิดเลยทีเดียวล่ะขอรับ เด็กชายเก่งพูดไปแล้วก็ทำงานไป แล้วเจ้าเป็นหนี้ใครล่ะ ชายคนนั้นถามด้วยความสงสัยเป็นอย่างยิ่ง หนี้พ่อกับหนี้แม่ที่ให้กำเนิดข้าน่ะสิขอรับ ร่างกายของข้าก็เกิดขึ้นจากท่านทั้งสอง ที่เติบโตขึ้นมาได้ก็เพราะการเลี้ยงดูของท่านทั้งสองอีก ข้าจึงต้องทำงานเพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้แก่ท่านไงขอรับ ชายคนนั้นเมื่อได้ฟังคำตอบของเด็กชายเก่ง ก็รู้สึกพอใจอย่างมาก จึงมอบเงินให้แก่เด็กชายเก่งจำนวนหนึ่ง ข้าคงรับเงินของท่านไม่ได้หรอก เด็กชายเก่งว่า หากข้ามีเงินเพิ่มไปจากที่ข้ารับจ้างเข็นผักพ่อของข้าก็คงจะเฆี่ยนตีข้าและหาว่าข้าไปขโมยเงินของคนอื่นมาแน่ๆเพราะฉะนั้นข้าคงรับเงินของท่านไม่ได้หรอกครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเจ้าก็จงบอกว่าเจ้าได้รับเงินนี้มาจากเจ้าเมืองสิ ชายผู้นั้นพูด ถ้าเป็นอย่างนั้นข้ายิ่งรับไม่ได้ใหญ่เลยล่ะครับ เด็กชายเก่งพูดขึ้นด้วยสีหน้าที่จริงจัง เพราะหากท่านเป็นเจ้าเมืองจริงท่านก็คงไม่ได้ให้เงินเพื่อช่วยเหลือเด็กยากจนคนหนึ่งด้วยเงินจำนวนที่น้อยนิดเท่านี้แน่ หากข้าบอกพ่อข้าว่าท่านเจ้าเมืองให้เงินจำนวนเพียงเท่านี้พ่อข้าก็คงจะหัวเราะเยาะแล้วก็ไล่ตีข้าอยู่ดี ฝ่ายเจ้าเมือง เมื่อได้ยินคำตอบดังนั้นก็หัวเราะชอบใจและได้ให้เงินจำนวนมากกับเด็กชายเก่ง และหลังจากได้ทำธุระพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านแล้วเจ้าเมืองก็ได้แวะมาที่บ้านของเด็กชายเก่งและขอรับตัวเขาจากพ่อแม่เพื่อไปอุปการะ ซึ่งพ่อแม่ของเด็กชายเก่งก็ยินยอมเพราะเห็นแก่อนาคตของลูก นับตั้งแต่นั้นมาเด็กชายเก่งก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของเจ้าเมือง ซึ่งก็ได้สร้างทั้งปัญหา แล้วก็ผลงานให้กับเจ้าเมืองจนนับไม่ถ้วนเลยทีเดียว จินตนาการสอนให้คิด คนที่ฉลาดและคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะพูดสิ่งใดออกไปนั้นย่อมนำพาตัวเองไปสู่ความสำเร็จและเจริญในที่สุด ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้นะคะ และพบกันใหม่ในบทหน้าสวัสดีค่ะ